สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวณัฐยาทิพยราชชัยพรหรือครูจูลี่ มาจากสกร.อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย สอนระดับชั้นม.ปลาย วันนี้จะนำเสนอวิชาคณิตศาสตร์ประถมศึกษาเรื่องการแยกตัวประกอบ เนื้อหาเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ การแยกตัวประกอบหมายถึงการแบ่งจำนวนใดๆออกเป็นตัวประกอบที่มากที่สุดที่สามารถหารตัวเลขนั้นได้การแยกตัวประกอบมีความสำคัญในคณิตศาสตร์และปัญหาที่เกี่ยวข้องกับตัวประกอบ เช่นการหาสำหรับเรขาคณิต การหาตัวประกอบเฉพาะ การแก้สมการ และการเข้าใจคุณสมบัติของตัวประกอบนี้คือวิธีที่คุณสามารถแยกตัวประกอบของจำนวนที่ให้มา 1ให้ตัวเลขที่คุณต้องการแยกตัวประกอบมาเป็นตัวรายการ 2 ให้เริ่มด้วยตัวเลขที่น้อยที่สุดที่เป็นตัวประกอบของจำนวนนั้นซึ่งอาจจะเป็น 2 3 5 7 11 13 และเป็นต้นไปซึ่งเราเรียกว่า ตัว ประกอบเฉพาะ 3 ให้แบ่งตัวเลขนั้นด้วยตัวประกอบเฉพาะที่คุณเลือกในขั้นตอนที่ 2 4 ถ้าผลลัพธ์ที่ได้หารสามารถหารต่อไปได้ด้วยตัวประกอบเฉพาะเดิมอีกให้ทำซ้ำขั้นตอนที่ 3 5 เมื่อไม่สามารถหารต่อไปได้อีกให้นำตัวประกอบที่ได้มาต่อกันตัวอย่าง เราจะแยกตัวประกอบของ 60 ข้อ 1 เริ่มด้วยตัวเลข 60 ข้อ 2 2 เป็นตัวประกอบเฉพาะที่น้อยที่สุดของ 60 ข้อ 3 60 หาร 2 เท่ากับ 30 ข้อ 4 2 ยังเป็นตัวประกอบเฉพาะของ 30 ข้อ 5 30 หาร 2 เท่ากับ 15 ข้อ 6 2 ไม่สามารถหารต่อไปได้อีกข้อ 7 3 เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 15 ข้อ 8 15 หาร 3 เท่ากับ 5 ข้อ 9 3 ไม่สามารถหารต่อไปได้อีกข้อ 10 5 เป็นตัวประกอบเชฟ 5 เดียวของ 5 ข้อ 11 5 ไม่สามารถหารต่อไปได้อีกดังนั้น 60 แยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ2คูณ3คูณ5วนตัวประกอบของตัวเลขอื่นๆได้ การเขียนในรูปกระจายของผลคูณของตัวประกอบหมายถึงการแสดงจำนวนเป็นผลคูณของตัวประกอบที่นำมาคูณกันในรูปของสามเหลี่ยมหรือกระจายเพื่อสาธารณะที่เข้าใจง่าย วิธีการนี้ช่วยในการแสดงความสัมพันธ์ของตัวประกอบในการหาค่าของจำนวน นี่คือวิธีที่คุณสามารถเขียนในรูปกระจายของผลคูณของตัวประกอบ 1 เริ่มด้วยจำนวนที่คุณต้องการแสดงในรูปกระจายของผลคูณ 2 หาตัวประกอบเฉพาะของจำนวนนี้แบ่งจำนวนนี้ด้วยตัวประกอบเฉพาะที่น้อยที่สุดและระบุตัวประกอบเฉพาะนั้นๆ 3 หาผลคูณของตัวประกอบเฉพาะที่ได้จากขั้นตอนที่ 2 4 ตัวประกอบเฉพาะที่ได้จากขั้นตอนที่ 2 คือตัวประกอบเฉพาะที่มากที่สุดของจำนวนนี้ 5 ใช้สัญลักษณ์เพื่อแสดงการคูณระหว่างตัวประกอบเฉพาะและสร้างรูปกระจายของผลคูณ 6 ถ้ายังมีตัวประกอบเฉพาะอื่นที่จะถูกคูณ ให้ทำซ้ำขั้นตอนที่ 3-5 จนกว่าจะหาความสัมพันธ์ทั้งหมดของตัวประกอบเฉพาะได้ ตัวอย่าง เราจะเขียน 48 ในรูปกระจายของผลคูณของตัวประกอบข้อ 1 เริ่มด้วยจำนวน 48 ข้อ 2 หาตัวประกอบเฉพาะของ 48 โดยแบ่ง 48 ด้วย 2 และได้ 24 แล้วแบ่ง 24 ด้วย 2 อีกครั้งและได้ 12 แล้วแบ่ง 12 ด้วย 2 อีกครั้งและได้ 6 แล้วแบ่ง 6 ด้วย 2 อีกครั้งและได้ 3 ข้อ 3 ตัวประกอบเฉพาะที่ได้คือ 2 ข้อ 4 ตัวประกอบเฉพาะที่ได้คือ 2 ข้อ 5 ตัวประกอบเฉพาะที่ได้คือ 2 ข้อ 6 ตัวประกอบเฉพาะที่ได้คือ 3 ตัวประกอบเฉพาะที่ได้คือ2คูณ2คูณ2คูณ3ดังนั้น 48 สามารถเขียนในรูปกระจายของผลคูณเป็น2คูณ2คูณ2คูณ3การแยกตัวประกอบโดยการตั้งหารสั้น Division Method เป็นวิธีที่ใช้หารจำนวนที่ต้องการแยกตัวประกอบออกด้วยตัวเลขที่เป็นตัวประกอบเฉพาะเพื่อค้นหาตัวประกอบของจำนวนนั้น วิธีนี้มีข้อดีคือง่ายต่อการทำและสามารถใช้กับจำนวนใดก็ได้นี่คือวิธีการทำข้อ 1 เริ่มด้วยจำนวนที่คุณต้องการแยกตัวประกอบข้อ 2 เลือกตัวเลขที่เป็นตัวประกอบเฉพาะที่คุณต้องการใช้ในการหารข้อ 3 หารจำนวนที่คุณต้องการแยกตัวประกอบด้วยตัวเลขที่เลือกในขั้นตอนที่ 2 และระบุผลลัพธ์ข้อ 4 ถ้าผลลัพธ์ของการหารเป็นจำนวนเศษไม่เท่ากับ 0 ให้เลือกตัวเลขตัวประกอบเฉพาะถัดไปและทำซ้ำขั้นตอนที่ 3 ข้อ 5 หากผลลัพธ์ของการหารเป็น 0แสดงว่าคุณเจอตัวประกอบเฉพาะของจำนวนที่คุณต้องการแยกข้อ 6 เขียนลงรายการตัวประกอบเฉพาะที่คุณได้เพิ่งหาข้อ 7 ทำซ้ำขั้นตอนที่ 3 ถึง 6 จนกว่าจะหาครบทุกตัวประกอบของจำนวนนั้นตัวอย่างเราจะแยกตัวประกอบของ 48 โดยใช้การตั้งหารสั้นข้อ 1 เริ่มด้วยจำนวน 48 ข้อ 2 เลือกตัวเลข 2 เป็นตัวประกอบเฉพาะแรกข้อ 3 48 หาร 2 เท่ากับ 24 ข้อ 4 24 หาร 2 เท่ากับ 12 ข้อ 5 12 หาร 2 เท่ากับ 6 ข้อ 6 6 หาร 2 เท่ากับ 3 ข้อ 7 3 หาร 2 เท่ากับ 1 ข้อ 8 เลือกตัวเลข 3 เป็นตัวประกอบเฉพาะถัดไปข้อ 9 1 หาร 3 เท่ากับ 0 ตัวประกอบเฉพาะที่ได้คือ 2 2 2 2 3 และ 3 ดังนั้น 48 แยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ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 3คูณ3